นางเทพทองก็ยังไม่อาจทำใจรักลูกได้อ้ายยาจกกระแดะเต้นเหมือนลิงอ้ายหัวล้านบ้องแบ้วเห็นแล้วน่าชังนักเธอไม่แม้แต่จะอุ้มลูกไว้แน่นอกทอดทิ้งให้แม่นมเลี้ยงตามยถากรรมพอขุนช้างอายุสามขวบเริ่มออกไปวิ่งเล่นกับเด็กคนอื่นกลับทำให้เด็กบ้านใกล้เรือนเคียงหวาดกลัวเสียอีกแม่เอ้ยอะไรนั่นเด็กๆพางกันร้องเสียงหลงมันอ้าปากยิงฟันน่ากลัวเหลือเกินแต่แม่พวกเขากลับปลอบโยนว่าอ้ายอย่ากลัวเลยนั้นลูกบ้านเศรษฐีบ้านรั้วใหญ่เป็นเจ้าสัวแห่งเมืองสุพรรณบุรีอย่าขวางทางเขาหลบให้เขาไปเถิดในยามที่ทองประสีกำลังท้องแก่เผาผมงามผิวพรรณเนียนใสประดุจทองคำดวงหน้าสดใสเหมือนพระจันทร์ในคืนเพ็ญใบหน้าและร่างกายทรงเสน่ห์ดึงดูดใจผู้คนให้เห็นนางภาวนาและทำสมาธิอยู่เสมอจนรู้สึกถึงบุญที่ใกล้จะมาถึงจนเวลาผ่านไปจนท้องนางโตขึ้นเรื่อยๆจนถึงเดือนที่สิบนางรู้สึกเจ็บท้องหนักเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงเวลาคลอดลูกน้อยในท้องกำลังพลิกตัวหมอตำแยถูกเรียกมาช่วยคลอดแม้จะเจ็บปวดมากแต่ในที่สุดลูกชายก็คลอดออกมาและเสียงร้องดังท่านปู่ย่าตายายพอเห็นหลานชายก็ยิ้มออกมาอย่างอิ่มเอิบใจจัดเตรียมการต้อนรับให้หลานน้อยอย่างดีทั้งการล้างแชร์การทาขมิ้นแต่งตัวให้ดูน่ารักนางเทพทองและขุนศรีวิชัยต่างพากันสบายใจเมื่อเห็นหลานชายเกิดมาสมบูรณ์ขณะที่ท่านปู่ย่าตายายก็พิจารณาหาชื่อให้หลานชายจะตั้งชื่อว่าอะไรดีท่านหมอดูเก่าแก่คิดคำนวณโดยการดูฤกษ์และทิศทางต่างๆจนได้ชื่อที่เหมาะสมพายแก้วตามเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในวันนั้นการตั้งชื่อพายแก้วถูกจัดขึ้นด้วยพิธีกรรมอันยิ่งใหญ่โดยการเตรียมบายศรีและเครื่องสังเวยต่างๆเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตลูกหลานเงินทองของดีต่างๆถูกนำมาบูชากล้วยน้ำแตงกวาดอกไม้หลากสีธูปเทียนจัดเป็นพานให้หลานชายใส่เสมาเป่าว่าหลำและกำไลทองคำอย่างงดงามเพื่อเสริมดวงและเสริมโชค พ่อแม่และญาติพี่น้องต่างช่วยกันจัดเตรียมพิธีกรรมครั้งนี้ให้ดีที่สุด เสียงโห่ร้องสามลาเต็มไปด้วยความสุขและความยินดีจากทุกคนที่มาร่วมพิธีเสมือนเป็นการเริ่มต้นที่ดีให้แก่พายแก้วที่จะเติบโตในอนาคตที่สดใสและเต็มไปด้วยความมั่นคงในที่สุดพายแก้วหรือขุนช้างก็ได้เริ่มต้นชีวิตอย่างสมบูรณ์พูนสุขเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นมงคลและความเจริญรุ่งเรืองในตระกูล